ค่ะเพื่อนๆ เครียดให้คนแฮงค่ะพี่น้องมื้อนี้ จอดรถอยู่ในเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในเส้นขาวเลยค่ะ คนสวิสบ่คือเก่าล่ะพี่น้อง อาจสิบ่แม่นคนสวิสเนาะค่ะ เบิ่งรถมาดามแจ๋วค่ะ สูนแฮงค่ะ สอยรถมาดามแจ๋วค่ะ กะบ่รับผิดชอบเนาะ มันบ่แม่นแนวค่ะ เออ คนโลกซุมื้อนี้เปลี่ยนไปบ่คือเก่าเนาะ ปกติก็สิใส่อิหยังเกาะ ใส่เขียนข้อความไว้ว่าติดต่อฉันเด้อ ฉันชนรถเธอแนวนั้นแนวนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง ขนาดรถเฮาจอดในที่จอดรถเนาะค่ะ อยู่ในเส้นขาวเนาะค่ะ ตามกฎหมายน่ะเขาก็ต้องดูแลเฮาเนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่มีกล้องวงจรปิดเนาะหม้องนี้ค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่ามาดามแจ๋วจับมือไผดมบ่ได้ว่าซั่นค่ะ ต้องจ่ายเองค่ะ เสียเงินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปหาหมอมาแล้วก็ยังเสียเงินอยู่ สูนแฮงค่ะ สวิสบ่คือเก่าพี่น้อง สวิตเซอร์แลนด์เปลี่ยนไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆ มาดามแจ๋วก็สูนเนาะค่ะมื้อนี้ สูนแฮงค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ จอดรถไว้เบิ่งเด้อค่ะ อยู่ในเขตค่ะ อยู่ในเขตเส้นขาวเด้อค่ะ บ่ได้ออกไปหาหม่องใดเลย จอดรถไว้ค่ะ เจอหยังอะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นถนนเนาะค่ะ โอเค มันก็เป็นทางโค้งแหน่ แต่มาดามแจ๋วอยู่ในเส้นขาวเลยค่ะ เบิ่งพี่น้อง เจอสอยค่ะ แค่ถนนมันแคบค่ะ เข้าใจอยู่ว่ามันแคบ มาดามแจ๋วเข้าใจเลยค่ะว่าถนนมันแคบ แต่ว่าเบิ่งคนค่ะ เบิ่งคนบ่มีความรับผิดชอบค่ะ รถมาดามแจ๋วโดนไปละค่ะพี่น้อง เออ สูนค่ะ ประกันก็บ่มีเด้อค่ะ สูนค่ะ ปกติเนาะค่ะ ในสวิตเซอร์แลนด์นี่ เขาเจ้าสิมีประกันเนาะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าสิมีประกัน ปกติถ้าคนมาจอด มาชนรถเฮาตอนที่เฮาจอดอยู่ในเส้นที่ถูกต้องเนาะค่ะ จริงๆ แล้วเพิ่นก็ต้องเขียนอิหยังก็เขียนโน้ตไว้ให้เฮาเนาะค่ะ ว่าติดต่อไปเบอร์นี้เบอร์นี้ เพิ่นต้องจ่ายค่าซ่อมรถให้เฮาเนาะค่ะ แต่ว่านี่บ่แม่นค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วโดนค่ะ สูนค่ะ สุขภาพก็บ่ดี มาเจอรถอีกปัญหาค่ะ มาดามแจ๋วต้องเสียเงินอีกแล้ว สูนให้คนแฮงค่ะพี่น้อง Aussi en Suisse, il y en a pareil นะคะ Il y en a la même chose ค่ะ Il y a les gens qui sont pas corrects ค่ะ Ils rentrent dans ma voiture, ils mettent même pas un mot. Ça, c'est pas normal, ça. Ça, c'est pas les Suisses. C'est plus les mêmes citoyens. Ça fait mal au cœur. Ça, je me mets en colère là. Ça va pas.